สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมต่อนะครับในช่องไปกันต่อนะครับ วันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆนะครับมาอยู่ข้างบ้านผมนะครับมีพื้นที่อยู่นะครับ วันนี้ผมจะพามาเล่น อุปกรณ์ของเรานะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมีประมาณ แค่นี้เองครับนะครับ เทียนไฟแช็กแล้วก็ฝา นะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมขอไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับผมไปกันเลยครับ ครับเมื่อกี้รอบแรกนะครับเปลวไฟยังไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดลองเป็นรอบที่สองนะครับ เรามาดูกันว่าเปลวไฟจะเยอะกว่ารอบแรกหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันอีกทีครับ นะครับคำเตือนนะครับการเล่นแบบนี้นะครับห้ามเล่นกับ พื้นที่ที่มีวัตถุไวไฟนะครับหรือว่าใกล้ปั๊มน้ำมันนะครับพอดีบริเวณข้างบ้านผมว่าเป็นพื้นที่ว่างนะครับสามารถเล่นได้นะครับ นะครับ เด็กๆที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับถ้าจะเล่นนะครับห้ามเล่นโดยลำพังนะครับควรจะต้องมีผู้ใหญ่ดูแลด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ต้องลากันไปก่อนนะครับก่อนจะลานะครับ เพื่อนๆช่วยกด subscribe กดไลค์และกดแชร์นะครับกับช่องของผมนะครับไปกันต่อนะครับวันนี้บ๊ายบาย